ก็สิเฮ็ดจั่งใดพ่อเองก็คือว่าน้ำจิตน้ำใจนั่นพี่น้องเพิ่นเคารพนับถือปู่
แม่นอยู่ครับ
เออเพิ่นมาฮอดมาถึงปู่ก็ต้องต้อนรับเพิ่นอ่าบ่แม่นว่าพี่น้องมาโอ้ยสินั่งขากายห่างตุ้ยอยู่
อืม
อ่าพี่น้องเพิ่นอยู่ทางไกลมีแต่มาแต่ทางไกลอ่าทางบึงกาฬหนองคายพุ่น
โอ้
อ่ามากันเป็นรถตู้พ่อก็ได้ถามว่าหมู่เจ้าคิดจังดังจังได้มา
ครับ
มาด้วยความบริสุทธิ์ใจเขาเอง เออ มาด้วยความเต็มใจ เพราะว่าเขาฝันเกี่ยว
ขอบคุณ
ปู่เพิ่นอย่างเดียวอาหาบางครั้งบางเดียเพิ่นก็สิจับนั่นจับนี่ให้เบิ่งตัว
อืม
อ่าในนิมิตคำฝันเพิ่นบ่แม่นว่าสิมาเดียวเดียวจังซั่นจังซี่บ่มี
ครับ
อ่าเด้อ
ครับ
เออนี่นี่มันบ่ทันได้นิมิตคำฝันพ่อเองก็คือบ่ฮู้เว้าฮู้บอกให้ฮู้เนาะ
อืม ครับ
ครับ
เออเพิ่นก็บอกว่ารอมื้อนั้นรอจักสองสามมื้อซะก่อนเออเพิ่นก็ว่าเท่านั้น
ครับผม
ที่นี่พ่อก็บ่ได้พักผ่อนมื้อวานก็รับแขกกันแต่ตีสอง
ที่สอง
จนฮอดสองทุ่มข้าวก็บ่ได้กินเนาะ
ครับ
ก็สิเฮ็ดจั่งใดพ่อเองก็คือว่าน้ำจิตน้ำใจนั่นพี่น้องเพิ่นเคารพนับถือปู่
แม่นอยู่ครับ
เออเพิ่นมาฮอดมาถึงปู่ก็ต้องต้อนรับเพิ่นอ่าบ่แม่นว่าพี่น้องมาโอ้ยสินั่งขากายห่างตุ้ยอยู่
อืม
อ่าพี่น้องเพิ่นอยู่ทางไกลมีแต่มาแต่ทางไกลอ่าทางบึงกาฬหนองคายพุ่น
โอ้
อ่ามากันเป็นรถตู้พ่อก็ได้ถามว่าหมู่เจ้าคิดจังดังจังได้มา
ครับ
มาด้วยความบริสุทธิ์ใจเขาเองเออมาด้วยความเต็มใจ เพราะว่าเขาฝันเกี่ยว
ขอบคุณเกี่ยว
เออปู่บางคนก็ว่าเพิ่นไปเขียนให้
โอ้
เออก็ถือ
โอ้
อ่าก็จะให้พ่อว่าจังได
มาแต่ตำบลป่าติ้ว
บ่แม่นว่าผู้นั้นโทรมามาเด้อมาเด้อบ่มีก็มาอ่าเอาเงินเอาทองมาจังซั่นจังซี่สิให้เลขเด็ดไปพ่อบ่มีใด
มีการชักชวนเนาะ
อ่ามีแต่พ่อบอกว่าบ่ทันฮู้พ่อก็อาศัยนำอ่านิมิตคำฝันปู่เพิ่นสิให้แค่นั้นเองเออ
ครับ
อ่าถ้าบ่นิมิตคำฝันพ่อพ่อก็บ่ฮู้จักโตสิบอกก็คือมื้อนี้พี่น้องก็มาหลายอ่าก็ถามกันอยู่พ่อก็ว่าบ่ทันได้ฮู้ปู่เพิ่นบ่ทันได้บอกอืมพ่อก็พยายามเว้าแต่กับเบาที่ให้เบาที่ซอยแก้ไขให้แหน่สิ่งใดที่มันบ่ดี
อืม
อาหาบางครั้งบางคราวคนเฮามันก็อาจคิดบ่ออกบอกบ่ทันหาได้เว้าหยังเกินกว่านั้นไปเว้าหยังผิดไปกว่านั้นก็พ่อเองก็ยอมรับ
ครับ
อ่ายอมรับสารภาพด้วยตัวเองอ่าแต่พ่อก็คือได้ เว้าง่ายๆที่ได้ยินมามันเสียใจบ่พ่อก็เสียใจอยู่ดอก
อืม
เนาะที่ว่าพ่อไม่ไปในกลุ่มไลน์กลุ่มเพจเนี่ยพ่อบ่มีเลย
พอเล่น LINE เล่นเฟซก็เล่นบ่เป็น
เออบ่บ่เป็นนะบ่มีเลย
ครับ
อ่าสิพอใส่มากก็มีแต่แต่ก่อนๆก็มีปุ่มกดแค่นั้นเออที่กดหาซื้อหาเสียงเพิ่นหาเบอร์โทรเพิ่นก็ยังกดบ่เป็น
ครับ
อ่ามีตั้งแต่ไว้ถ้ากดรับญาติพี่น้องโทรมาถามข่าวเท่านั้น
อืม ครับผม
อ่าพอที่ไปชักชวนอ่าญาติพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกจังหวัดเข้ามาร่วมกลุ่มร่วมไลน์โอนเงินโอนทองมาสิให้เลขดีเลขเด็ดมันบ่มี
ครับ
อ่าถ้าแม่นพอมีจังซั่นอีหลีพอยอมรับอันนี้มันบ่มีก็จะมาเว้ากันอ่าอย่ามาใส่เว้ากันมาลอยๆเด้เนาะอ่ามันเป็นสิ่งที่บ่ดีเออก็หม่องใดอาจารย์ใดสำนักใดพ่อก็บ่เคยลบหลู่ดอกเออเพิ่นเฮ็ดได้ก็ให้เพิ่นเฮ็ดไปพ่อก็บ่เคยว่า
แม่นครับ ครับ
อ่าก็ให้การช่วยเหลือกันสนับสนุนกันอยู่บ่เป็นหยังเออมีหยังเฮาก็ค่อยเว้าค่อยจากันด้วยความดีตัวเนาะ
แม่นครับ อาจารย์ครับ
อ่าบ่แม่นว่าสิมาว่าจังซั่นจังซี้มันก็เป็นสิ่งบ่ดีอ่าญาติพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเพิ่นก็บ่สบายอกสบายใจเด้
แม่นครับ
อ่าถ้ามันเป็นจังซั่นก็ให้กดถิ่มลบถิ่มไปซะอาจะมาให้พี่น้อง
อาจารย์ครับ
ชักชวนสิ่งที่บ่ดี
อาจารย์เอ่อพอดีเอ่อในฐานะที่ผมก็ตามอาจารย์เนาะ
ครับ
เอ่อส่วนมากก็จะเป็นเรื่องเรื่องเลขเรื่องเบอร์
ครับ
แต่กับว่าท่านได้เว้าเรื่องของอาจารย์เองนี่คืออาจารย์ตอนนี้มีหยังในที่อาจารย์บริการให้กับลูกศิษย์ลูกหา <laughs>
ก็คือสมมุติว่ามีหยังว่าติ
แม่น
อ่าที่ลูกเต้าเล่าหลานเพิ่นอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดเนาะ
ครับ
อ่าที่ว่าเป็นหยังจังอยู่ไกลปานใดอยู่ไสเพิ่นก็คิดฮอดคิดถึงเพิ่นจังได้มาเนี่ยเพิ่นมาเพราะอีหยัง
ครับ
อ่าที่เพิ่นมาเนี่ยพ่อก็ได้ถามไปสู่คนนั่นล่ะหมู่เจ้าอยู่ไกลปานใดเจ้าก็มาค่าน้ำมันรถน้ำมันเรือไปกลับสี่ห้าห้าพันเนี่ยพ่อคือจังหนักใจนำ
อืม
เออเขาก็ว่าบ่เป็นหยังพ่ออย่าเว้าคำนั้นคือเขามาเนี่ยมามาด้วยความเต็มใจ
ครับ
อ่าด้วยความบังเอิญจังใดเขาอยากมาฮอดมาถึงเขาอยากมาเห็นปู่ขาว
ครับ
อ่าบ่แม่นว่าพ่อชักชวนโทรให้เขามาเด้อมาเด้อเด้อ่าคือมันเป็นด้วยเหตุบังเอิญจำเป็นบางคนก็อยู่ไกลปานใดก็ฝันว่าปู่ไปนิมิตคำฝันเขา
ครับบอกของของอาจารย์เองไหมของอาจารย์นะครับอย่างอาจารย์เฮ็ดพิธีอีหยังในส่วนตัวของอาจารย์
เออเขาก็อยากมา อ่า คือที่พ่อแต่ก่อนหันมาเนาะ
ครับ
คือพ่อก็บ่ได้ว่า เออ ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เออ มาเอาเครื่องรางของขลังบ่ อ่า มาถอดเสื้อถอดแพรให้พ่อซักนั่นซักนี่ เว้าง่ายๆสาธุอย่าว่าเว้าทุเรศอ่าแล้วก็บ่ได้ว่าเออผู้ยาผู้หญิงมาลงสาลีกอกลีกาถอดเสื้อถอดผ้าซักพ่อบ่มีบ่เคยมี
อืม
แต่ว่าเว้าเรื่องมาเอาของค้าขายพ่อเฮ็ดให้อ่าเสริมดวงจังซี้เฮาเฮาก็บ่ได้ไปรุกล้ำอิหยังเขาแม่นบ่อ่ามามันก็เป็นพวกนวดหรือว่าลงแผ่นทองเจิมแผ่นทองให้ในมือในตีนแค่นั้นเอง
ครับ
เออทีนี้ลูกเต้าเล่าหลานต่างถิ่นต่างจังหวัดเอาไปใช้ไปหยังอ่าเขาก็ว่าโอ้ยอีพ่อเอ้ยกลับจากหน้ามือก็เป็นหลังมืออยู่
อืม
อ่าจั่งซี้คือมันก็บ่ได้เป็นการงมงายคืออยู่ในความเชื่อถือแต่ละบุคคล
ครับ
อ่าผู้ใดบ่เชื่อก็บ่ต้องมา
บ่ต้องมาหาเปลืองน้ำมันรถ
ครับ อ่าถ้าเอาไปแล้วมันบ่ดีขึ้นหรือว่ามันบ่เกิดประโยชน์ขึ้น
อืม
พ่อแม่มันรดน้ำมนต์มันก็มีแห้ง
พ่อก็เคยบอกว่าเอาไปแล้วถ้ามันบ่ดีขึ้นฟาดลงห้วยฟาดลงคลองบ่ต้องใช้ต่อไป
ครับ อืม
อ่าพ่อก็สิยอมรับว่าเออตัวนั้นมันบ่ดีเอาถิ่มไป
ครับ
ก็มีแค่นั้นเอง
อื
เนาะ
มครับ
อ่าทีนี้เลี้ยงเด็กๆลูกเต้าเล่าหลานอยู่ไกลปานใดเพิ่นก็หอบก็อุ้มมาหา
ครับ
อ่าฮ้องบ่ได้หลับได้นอนเอามาอยู่พุ่นทั้งชลทั้งระยองก็มาก็มันสิด้วยความบังเอิญอิหยังพ่อก็บ่รู้อ่าเฮาก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังหนักหนามาก็มาเป่าน้ำเป่าหยังให้มันก็บังเอิญเซาอีหลี
อ่า
อันนี้มันก็เป็นความเคารพนับถือเชื่อถือเนาะ
ครับผม
อ่ามันก็มีการเชื่อถือมาอ่าผู้นั้นก็ได้รู้ได้เห็นแล้วก็โอ้เอาไปหาเราเด้อเราเฮ็ดกะส่วงกะเซา
จากปากต่อปากเนาะ
ครับอ่าตัวนี้ <coughs> เฮ็ดได้พ่อก็บ่เคยว่าเอามาอ่าค่ายห้าพันค่ายหกพันบ่มี
อืม
มาจากกระบี่ก็ค่ายยี่สิบสี่บาท
อืม
อ่ามันพอรวยบ่เนี่ยล่ะพ่อก็อยากถามคือกัน
อืม
มันบ่พอรวยดอกไปซื้อธูปก็ได้แค่ห่อเดียว
อืม
อ่าแล้วทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่ามันหันมาเว้าพ่อสิ่งที่บ่ดี
อืม
เนาะ
แล้วทีนี้
อ่า
<coughs> การที่ลูกศิษย์ลูกหาอาจจะถามอาจารย์เนาะบ่มีโอกาสถามว่าถ้าอยากเบิ่งดวงจังซี่อืม
ถาม อ่าถามมึง อยากเบิ่งดวง
อยากเบิ่งดวงโทรมาได้บ่
กาตัวนี้ทางที่ดีพ่อเองนั่นพ่ออยากว่าอยากให้มาด้วยตัวเองนะ
ครับ
อ่ามาได้พ่อก็บ่เรียกร้องดอก
อืม
เบิ่งให้ซื่อๆก็ได้
อืม
อ่าเพราะว่าตัวนี้เฮาบ่ได้เบิ่งด้วย ว่าเดาเอาเอง อ่า หรือว่าบ่ได้ตั้งว่าสิเบิ่งเว้าไปเตลิดเตเลยจั่งซั้นบ่มี
ครับ
อ่า คือว่าพ่อก็เคารพนับถือ อ่า ธรรมของพ่อนี่เฮียนมาแต่ปู่ย่าตายายแต่พ่อแต่แม่ได้สืบทอดทอดมาเนาะ
ครับ
อ่า คือว่าผู้ใดถือได้ปฏิบัติได้เฮาเฮ็ดหยังบ่พอดีมันก็ดีจั่งซี้แหม อ่าเคารพนับถือมาแต่พ่อแต่แม่เฮา
ครับ
อ่า ตั้งแต่วันวันหลุดพุ่นล่ะเนาะ
ครับ
อ่า ว่าซั่นญาติพี่น้องเฮาอยู่ภาคอีสานเฮาวันศีลวันพระออกพรรษาเข้าพรรษาเพิ่นสิเก็บดอกไม้ดอกไหลแต่งกล่าวปู่ย่าตายายเฮ็ดหยัง อ่า นี่ล่ะคนเฮาแต่ละภาคแต่ละบ้านมันก็มีความนับถือของไผของมัน
ครับ
เนาะ
ครับผม
อ่า ก็คือเป็นจั่งซั้นที่นี่ก็ให้พี่น้องพิจารณาเอาเอง อืม
แล้วอาจารย์ สมมุติว่าคนสิมาหาอาจารย์นี่ อาจารย์มีมือที่ยกเว้นบ่
แต่ว่าที่พ่อก็ได้เว้าเว้าไปแล้วนี่
ครับ
อ่าบ่าวศักดิ์เพิ่นมาเมื่อวานมาเห็นคนหลาย อ่า เห็นเพิ่นก็รีตนพ่อว่าลุกขึ้นก็เกียบแม่นล้มเพราะว่ามันบ่ได้พักผ่อนมันบ่ได้กินข้าวกินหยังจังซี้
อืม
อ่า มันก็การพักผ่อนก็บ่พอเนาะตัวนี้ก็มันก็บ่ได้มีความผิดจากแขกเพิ่นใด
แม่น
อ่า คือความผิดอยู่นำผมเองนำพ่อแมวเอง
ครับ
เฮาเห็นพี่น้องต่างถิ่นต่างจังหวัดมาเพิ่นเสียเวลาเวลาเสียค่าน้ำหมอกน้ำมันมาเฮาก็อยากให้เพิ่นดีให้เพิ่นแล้ว ได้เดินทางกลับ
ครับ
เออพ่อก็สู้ให้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เออบางคนก็บ่มียี่สิบสี่บาทก็ใส่แต่พ่อค่าคู่ค่าค่ายใส่ขันสิบสองบาทก็มี
อืม
อืมจักปีจักเดือนยังสิได้พ่อถงเออก็ให้คิดเอาอ่า เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนก็คิดเอาเด้อ
ครับ คืออย่าง อย่างอาจารย์ที่บ่เบิ่งให้บ่เฮ็ดอีหยังให้คือวันพระ
คือคือวันพระบัดนี้มาพอมาบอกเมื่อวานนี่ให้บ่าวศักดิ์เพิ่นบอกให้ เอฟ ซี เพิ่นให้ฮู้พ่อสิเบิ่งตะวันเสาร์อาทิตย์
ต่อไปบ่
สองมื้อ
ต่อไปบ่
ต่อไป มันให้มีเวลาพักผ่อนแหน่มันก็ย่ำแย่เนาะ
อืม
เออ มันก็อ่อนเมียเพลียแรงลงเด้
ทีนี้เมื่อกี้ เอฟ ซี ถามมาว่า อาจารย์เปิดโชคเปิดดวงให้ได้บ่
คันแม่นได้คันแม่นอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดจั่งซี้มาบ่ได้อ่ามันยากนำค่ารถค่าเรือครับนำการนำงานก็สิไล่เบิ่งให้ถ้าว่าดวงเรามันไปตกอีหยังตกอันใดเสวยอันใดตกอันใดเสวยอายุถ้ามาบ่ได้มันมีเครื่องแต่งส่งให้เขาแนวใดแหน่
อืม อืม
พ่อก็สิบอกไป เอ่อถ้าบางคนเพิ่นบ่มีเงินมีทองก็พอเฮ็ดให้เองก็ได้
อืม
เออขอให้แต่เพิ่นส่งชื่อเขาเองมา
อืม
อ่าสิมาทำพิธีก็สิได้สวดส่งหยาดน้ำส่งให้เจ้ากรรมนายเวรให้เขาได้รับรู้รับทราบให้
อืม
อ่าให้สิ่งที่บ่ดับบ่ดีได้หลุดพ้นจากตัวเขาไป
ครับ
อ่าเฮ็ดให้ไปหลายๆคนเขาก็ว่าเออดีขึ้นหลาย
ครับ
อ่าจังซี่นะเขาก็เลยขอร้องอยากให้เฮ็ดให้
อืม อืม
แต่ว่าพ่อเองก็บ่ได้ว่าเจ้าของเก่งเจ้าของบรรลุดอกอ่าก็คนธรรมดาแต่ว่าพอเฮ็ดไปมันคำเพิ่นก็ได้นับถือซุหม่องอยู่เด้
ครับ
เออบ่พอหายมันก็หายจังซี้ก็หรือสิเป็นน้ำบุญบารมีปู่
ภูเขา
ปู่ขาวแท้ๆไปซอย
อื ม
เอออมน้ำเบาซื่อมันก็เซาก็มี
อ่า
อ่าก็จักสิวางใด
อาจอาจสิบ่บ่ทุกคนเลยเนาะอาจารย์เนาะอืม
ครับมันก็บ่ได้ว่าร้อยคนนี่สิสิดีจักเก้าสิบจังซี่กลับมันเป็นไปบ่ได้ดอก
อืม ครับผม
อ่าสิบคนก็สิดีแหน่จักหกคนหรือจักเจ็ดคนเนาะ
อื ม ครับ
อ่าบางคนคือพ่อเองพ่อก็เคยบอกถ้าเป็นโรคประจำตัวต้องไปโรงพยาบาลไปร่วมแพทย์
อ่า
เพราะว่าพ่อบ่ได้เรียนมาทางนั้น
อ่า
อ่าตัวนี้ที่พ่อเรียนมาคือเรียนมาทางไสยศาสตร์
อืม
ทาง
ไสยศาสตร์
เออ
ไอ้ที่เพิ่นถามนี่บ่แม่นหยังเลยอาจารย์ไอ้ยังงวดที่แล้วนี่หนึ่งสี่เห็นเห็น
กับเอ่อก็เห็นเห็นเนาะ
เออ เออ เห็นเห็นแต่บ่มีปัญญาเอานี่แหม
อ่าไอ้ ที่ปู่เพิ่นก็ย้ำแล้วย้ำอีกนั่นล่ะเพิ่นเทิงฮ้องเทิงไห้เพราะหยัง
อืม อืม
เพิ่นก็บอกว่าลูกย้านตาลูกตาหลานเอาบ่เป็นอีกเด้อ
อืม
อ่าเพิ่นก็บอกว่าไปแล้วขึ้นไปสูงๆก็ลงมาเด้อลูกเด้ออ่าขึ้นไปแล้วก็ลงมา
อืม ครับ
แต่คนไทยเฮาบ่เข้าใจอีพ่อเอ้ยอ่านบ่ได้แปลบ่ออกดอกอีหยังเนาะขึ้นไปสูงๆแล้วก็ลงมานี่
ครับ
คือเพิ่นเพิ่นเฮ็ดแนวทางให้ลูกเต้าเล่าหลานแล้ว
อืม
แต่หัวเฮาบ่ทันเพิ่น
อืม
คือขึ้นไปแล้วก็ลงขึ้นไปแล้วก็ลงมาทางเก่าคือเพิ่นเอาโตเป็นล่างขึ้นไปไว้บนครับ
ครับ อืม
เพิ่นให้เอาโตบนลงมาเป็นล่างนั่นมันถูกแล้วหมู่เจ้าคิดบ่ออกซื่อๆแม่นลงก็บ่ให้โดดลง
อื ม อ่าอ่า ลง ตอนลงก็จะโดดลงเพิ่นมาให้ลงตาม อืม
ให้ลงดีๆได้ลูก
ก็นี่แหละที่เพิ่นถามนี่แหละเพิ่นว่าอย่างผมว่าหนึ่งสี่แน่ไม่เห็นแต่ว่าบ่มีปัญญาเอาก็เลยอยากให้อาจารย์นี่เปิดโศกเปิดดวงให้แหน่
นั่น ครับ แต่ว่างวดนี้ก็ว่า เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนอย่างฮู้ว่าเพิ่นนิมิตคำขวัญพอยังกานิมิตอยู่อ่านิมิตแล้วล่ะแต่เพิ่นก็ยังย้ำว่าให้รออีกจักสองมื้อก่อน ก็จั่งซี้ล่ะ
อืม
จังพอยังว่าพ่อเองพ่อบ่ฮู้
ครับ
ถ้าเพิ่นไปบอกไปนิมิตคำฝันว่าเออถ้ามีลูกเต้าเล่าหลานญาติพี่น้องมาต่างถิ่นต่างจังหวัดกูให้มึงตัวนี้เด้อมึงบอกเขาแหน่จั่งซั้นพ่อก็จั่งสิฮู้บอกได้
ครับ
บ่แม่นว่าคิดอยากได้อยากดีก็บอกไปเออฮ้องอากอากพุ่นนำทางนำทงพุ่น
อืม
เขาก็ว่าผีบ้าซั่นติ
อืมเออ
เออเขาจะเอาพ่อไปมาศรีมหาโพธิ์ซั่นตัว
ครับผม
อันนี้พ่อก็ว่าพ่อขอด้วยบุญบารมี
เออ
ปู่เพิ่น
ครับ
เอออยู่ในสถานที่หม้องนี้ก็ในตำบลเฮาเพิ่นก็สักการะบูชาเคารพนับถือปู่อย่างคักเด้
อืม
เออ
ครับ
ก็คือสิมีแค่นั้นล่ะเด้อ
ครับ เอออาจารย์เดี๋ยว
อ่าทีนี้ก็รอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้อย่างที่ให้อาจารย์เบิ่งดวงเบิ่งหยังให้นี่เอ่อเสียค่าค่ายหลายปานใดครับ
ก็บ่มีอีหลีก็มีแต่ดอกไม้กับธูป
เป็นไปได้อยากให้มาด้วยเจ้าของเอง
เออบ่ได้เว้า ก็เป็นไปได้ก็อยากให้มาด้วยเจ้าของ
ครับ
อ่าเพราะว่าถ้ามันมีหยังบ่ดีหรือว่ามันจั่งใดหาบางคนแบบว่าคันสิโทรมาคันเบิ่งแล้วสิให้เปิดดวงก็จักพอสิเปิดจั่งใด
อืม
เออเราต้องลงในหัวในหยังให้เพิ่นนี่แหมครับ
อื
เออมันจั่งเปิดได้จั่งซี้เออหรือบ่ก็ให้เพิ่นมาก็มาเอาของไปจั่งซี้
ม ครับ อ่า
จั่งสิได้
ครับ
เพราะว่าคนอยู่พู้นหาบางคนมันจำเป็นอีหลีคืออยู่เมืองนอกนี่เพิ่นก็ส่งแต่ชื่อมาเออก็มันมีหยังแหน่สิแก้แบบใด
อืม
ก็แต่งให้เพิ่นแก้ให้เพิ่นไป
ครับ
ก็รู้สึกว่าดีอยู่เดะ
อ๋อ
อ้าวอ้าวเป็นจั่งซั้น
ฉะนั้นท่านผู้ชมนะครับ ขอเบอร์อาจารย์แมวว่าสั่นอ่ะเตรียมจดนะครับท่านผู้ชม เบอร์อาจารย์แมวเออมันมีอยู่นี่วะอยู่ไสผิด
อย่าไปโชว์ซะ
นะ
บอกไปด้วยปาก
เออเอออาจารย์บอกบอกให้โชว์เด้อนะครับ เมื่อกี้แอดโชว์ไปแล้วเด้ศูนย์หกหนึ่งจดนะครับท่านผู้ชมจดนะครับศูนย์หกหนึ่งหกสามห้า
ครับนี่
ศูนย์หกศูนย์สาม
ก็เป็นการเปิดใจของอาจารย์แมวนะหรือพ่อแมวนะครับพี่น้องครับ
นะครับ ศูนย์หกหนึ่งหกสามห้า
เป็นอาจจะเป็นครั้งแรกนะครับพี่น้องครับที่เพิ่นเปิดใจ
ศูนย์หกศูนย์สาม หรือท่านใดที่จดว่าท่านนะครับโทรหาแอดก็ได้เด้อนะครับ
พี่น้องชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ
เบอร์โทรแอดอยู่หน้าคลิปนะครับ
นี่ก็ไว้ที่นี่สักก่อนครับพี่น้องครับ
บ่แม่นไลฟ์สดได้อยู่หน้าคลิปเนาะ
ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตาม
นะครับแอดก็อ่าขอบพระคุณอาจารย์เนาะนะครับที่มาให้ความกระจ่างกับเอ่อลูกศิษย์ลูกหานะครับที่ที่เบิ่งดวงเบิ่งหยังก็โทรมาก็ได้
ขอบคุณครับ
แต่ว่าสิให้มันศักดิ์สิทธิ์อีหลีนี่ต้องมาด้วยเจ้าของเอง
ครับมันก็สิให้ร้อยคนก็ให้ดีหมดทุกคนให้ถูกหมดทุกคนมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
ครับ คือหมอรักษานะ ครับ
อ่าก็คือหมอโรงบาลนั่นล่ะ
อืม
บ่ว่าแต่สิหม้องใดรวมแพทย์ก็ดี
ครับ
อ่ามันก็สิมีล่ะ
อืม
ร้อยคนก็สิมีจักจักเจ็ดสิบคนอยู่ล่ะวะรึจั่งใด
อืม แม่น
อ่าตั้งแต่หมอแท้ๆเพิ่นก็ยังเอาบ่อยู่ก็มีเนาะ
ครับผม
อ่าตอนนั้นก็มันอยู่นำบุญนำกุศลเราดอกเนาะ
แม่นครับผมครับครับ
อ่า
ครับก็
อ่าทีนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกหม้องทุกบ่อนเนาะ
ครับ
อ่าที่หลายๆช่อง
เพราะว่า F เอฟ ซี ต้องพูดกระถาอยู่
อ่าหลายๆช่องหลายๆ เอฟ ซี ก็ให้มีหยังก็ให้ติดตามนี่ล่ะช่องบ่าวศักดิ์หรือช่องนี่ล่ะเด้อ
ครับ
อ่าบ่าวศักดิ์เพิ่นก็ได้แก้ไขไปเออเบาที่เว้าผิดเว้าผิด <laughs> มันใกล้ๆกันนี่มันลืม
แนมหนาอยู่เลย ครับผมก็
อ่าก็ขอให้พี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนเด้อมีแต่ความสุขความเจริญ
อ่ะ
อ่าถ้าหากว่าพอเฮ็ดหยังไปมันบ่มันถูกมันควรแล้วก็อ่าให้
ผมมอบให้ได้
มอบให้มาทางบ่าวที่
ครับผม
เด้อ
ครับ
อ่าเอาให้เจริญเจริญเด้อบัดนี้
สาธุ สาธุสา